ผมเชื่อนะครับว่า Banana Split เป็นไอศครีมซันเดย์ที่หลายๆคนโปรดปราน ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะนำรสชาติของ Banana Split มาดัดแปลงให้อยู่ในรูปแบบของคัพเค้กครับ โดยการทำคัพเค้กนะครับซึ่งมีเนื้อเค้กเป็นรสช็อกโกแลตมอลต์ครับ แล้วก็มีครีมที่มีส่วนผสมของสตรอเบอรี่สด นอกจากนั้นยังมีกล้วยเคลือบช็อกโกแลต แล้วก็เคลือบอีกครั้งหนึ่งด้วยถั่วลิสงนะครับ ประดับหน้าด้วยเชอร์รี่สวยๆครับ ให้เป็นคัพเค้ก Banana Split ครับ เราทำตัวคัพเค้กช็อกโกแลตมอลต์กันก่อนเลยนะครับ เตาอบ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาแล้วก็เตรียมถ้วยน่ารักน่ารักนะครับ ที่เราจะใส่ ตัวส่วนผสมของคัพเค้กเข้าไปอบครับ ก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาละลายช็อกโกแลตกับเนยกันก่อนนะครับ อันนี้ก็ข้างล่างเป็นหม้อต้มน้ำนะฮะ แล้วเราก็เอาชามสแตนเลสไว้ด้านบนครับ คัพเค้กของเราจะอร่อยหรือเปล่านะครับ ก็อยู่ที่คุณภาพของช็อกโกแลตด้วยนะฮะ ก็ใช้ช็อกโกแลตดีๆนะครับหักเป็นชิ้นเล็กๆครับ จะได้ละลายได้ง่ายครับ นะครับ ผมใส่ช็อกโกแลตลงไปก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ ใส่เนยตามครับ คนให้ทั้งเนยและก็ช็อกโกแลตนะครับ ละลายเข้ากันดีครับ คนปิดความร้อนครับผม พักให้เย็นลงเล็กน้อย เค้กสูตรนี้ทำง่ายครับ เพราะว่าผมจะทำในเครื่องปั่นน้ำนะฮะ ง่ายๆเลยครับ เราใช้น้ำตาลทั้งหมดสองชนิดนะครับ น้ำตาลทรายแดง ใส่ลงในเครื่องปั่นครับ น้ำตาลทรายขาว ผงฟูหนึ่งช้อนชาครับ และก็เกลือครึ่งช้อนชา ผงมอลต์ ผงโกโก้ครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ นมสด ไข่ไก่หนึ่งฟองครับ แล้วต่อไปนะครับก็กลิ่นวานิลาครับ ซึ่งกลิ่นวานิลาที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น pure วานิลา นั่นหมายถึงว่าสกัดจากวานิลาแท้ๆนะครับคุณผู้ชม ซึ่งกลิ่นจะหอมกว่าวานิลาสังเคราะห์ครับ เราจะสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าการใส่วานิลาเนี่ยนอกเหนือจากเค้กรสวานิลาแล้วเรายังใส่ในเค้กรสชาติอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตกาแฟตัวความหอมของวานิลาก็จะช่วยดันรสให้มีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะนำไปปั่นครั้งหนึ่งก่อนครับ ตอนนี้นะครับเข้ากันดีแล้วแล้วช็อกโกแลตก็มีสีที่ เงาสวยทีเดียวนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ปั่นอีกทีหนึ่งครับ ส่วนประกอบเข้ากันดีแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้ เราก็พร้อมที่จะใส่ตัว batter ของเราเนี่ยนะครับ ลงในถ้วยคัพเค้กแล้วครับ ใส่ไม่ต้องเต็มนะครับ ประมาณสามส่วนสี่ก็พอแล้วครับ หนึ่งร้อยหกสิบ องศานะครับ อบคัพเค้กให้สุกดีใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาเตรียมคัสตาร์ดรสกล้วยกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวคัสตาร์ดกล้วยนะครับพลนำนมสดรสกล้วยหอมใส่หม้อตั้งไฟครับ ตีไข่แดงกับน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวโพด ตีให้เข้ากันดีครับ พอนมเริ่มเดือดก็ยกนมออกจากความร้อนใส่ลงไปในส่วนผสมไข่ตีให้เข้ากันแล้วก็ถ่ายกลับใส่หม้อนำไปตีต่อจนข้นและสุกดีนำออกมาจากความร้อนพักให้เย็นลงครับมาทำบัตเตอร์ครีมรสสตรอเบอรี่กันดีกว่านะครับคนมีน้ำตาลไอซิ่งนะฮะสามร้อยกรัมเราใส่ลงในโถผสมนะครับแล้วเราใช้หัวตีใบพัดในการตีบัตเตอร์ครีมนะครับ เราใส่เนยลงไปครับเนยอันนี้เนี่ยนะฮะเป็นเนยที่พักอยู่ที่อุณหภูมิห้องดังนั้นก็เลยนุ่มแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมใช้เนยที่ค่อนข้างจะเย็นจัดคุณผู้ชมจะต้องเอาเนยตีให้คลายตัวก่อนเล็กน้อยนะครับแต่อันนี้ของผมนุ่มดีแล้วดังนั้นใส่กับไอซิ่งได้เลยนะครับตีเนยกับน้ำตาลไอซิ่งให้เข้ากันครับ เราค่อยๆตีไปเรื่อยๆนะครับระหว่างนี้นะฮะผมจะทำพูเรนะครับรสสตรอเบอรี่ครับโดยเราใช้สตรอเบอรี่สดเราล้างให้สะอาดนะครับ เด็ดตรงก้านตรงนี้ออกนะครับ เอาก้านตรงกลางออกครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็หั่นสตรอเบอรี่เป็นชิ้นเล็กๆครับ แล้วก็ใส่ลงไปผสมกับน้ำตาลไอซิ่งนะครับอีกยี่สิบกรัมครับใช้ส้อมนะครับหรือที่บดมันอันเล็กๆเนี่ยนะครับเนี่ยฮะค่อยๆบี้สตรอเบอรี่กับ น้ำตาลไอซิ่งนะครับให้เข้ากันดีครับ และเพื่อตอกย้ำความหอมของสตรอเบอรี่นะครับผมจะใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปด้วยไม่ต้องเยอะครับครึ่งช้อนชาก็พอแล้วครับคนให้เข้ากันครับอ่าเรามาดูบัตเตอร์ครีมดีกว่านะครับตอนนี้บัตเตอร์ครีมเนี่ยก็มีลักษณะเนื้อที่ฟูขึ้นและก็สีอ่อนลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆใส่ตัวส่วนผสมของสตรอเบอรี่ลงไปทีละน้อยนะครับ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ส่วนต่อไปครับ ถ้าเผื่อเราใส่ครั้งเดียวเลยเนี่ยนะฮะตัวส่วนผสมจะแตกและเข้ากันยากนะครับ ให้เราค่อยๆใส่ทีละนิดครับถ้าเผื่อส่วนผสมดูเหมือนว่าจะแยกตัวนะครับให้เราเดินเครื่องต่อครับและเดี๋ยวก็จะรวมตัวกันได้เองครับ บัตเตอร์ครีมของพลสีสวยแล้วนะฮะผมจะใส่ถุงบีบเตรียมไว้เลยนะครับ ผมพักไว้ในห้องแอร์เย็นๆก็พอแล้วนะครับระหว่างที่เค้กของเรายังอยู่ในเตาอบนะฮะเราทำคัสตาร์ดเสร็จแล้วเราทำบัตเตอร์ครีมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมกล้วยชุบช็อกโกแลตกันดีกว่าครับ สำหรับกล้วยเคลือบช็อกโกแลตนะครับผมสับ dark chocolate compound ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับหลังจากนั้นนำไปละลายในไมโครเวฟครับ พอออกจากไมโครเวฟนะครับอาจจะดูเหมือนยังไม่ละลายดีนะฮะ แต่พอเราคนเนี่ยครับเขาจะค่อยๆละลายครับ และเวลาที่เราทานบานาน่าสปริตใช่ไหมครับเราจะสังเกตว่าเขามีถั่วลิสงด้วยครับซึ่งวันนี้นะครับนอกจากผมจะเอากล้วยมาเคลือบในช็อกโกแลตแล้วผมก็จะไปกลิ้งบนถั่วลิสงนะฮะซึ่งถั่วลิสงอันเนี้ยคั่วมาสุกเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังป่นให้เราด้วยครับทำให้เราทำงานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับถั่วลิสงป่นนะครับเวลาที่คุณผู้ชมซื้อ เราจะต้องดูให้ดีครับเพราะเราจะต้องเลือกถั่วลิสงนะครับที่ มีการผลิตที่ปลอดภัยแล้วก็อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่ดูสะอาดด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมจะใส่ถั่วลิสงเนี่ยนะฮะ ในถ้วยเล็กๆเพื่อการทำงานที่ง่ายครับกล้วยหอมนะครับเราก็จะหั่นเป็นวงๆนะครับ เรานำไปชุบนะครับเคลือบช็อกโกแลตนะฮะแล้วก็มากลิ้งกับถั่วครับ แล้วก็นำออกมาพักไว้นะครับให้ช็อกโกแลตของเราแข็งตัวดีครับ เค้กของผมสุกดีแล้วครับ เราจะพักให้เย็นลงนิดหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมาเจาะรูแล้วก็ยัดไส้คัสตาร์ดรสกล้วยครับทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาประกอบตัวเค้กของเรากันเลยดีกว่าครับผมจะเจาะนะฮะ ตัวคัพเค้กของเราเนี่ยครับ เจาะตรงกลางเล็กน้อยเอาไส้ออกนะครับ คัสตาร์ดกล้วยครับบีบลงตรงกลางครับผม แล้วก็บัตเตอร์ครีมสตรอเบอรี่ของเรานะครับ ครบรสบานาน่าสปริตในรูปแบบของคัพเค้กและนี่ก็คือเมนูสวนสนุกแสนสนุกกับคัพเค้กบานาน่าสปริตครับ